กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวเทคนิคในการจัดทีมเพื่อผ่านอีเวนต์พิเศษของตัวละคร Kar98K กันผมในด่านที่ยากที่สุด 3-5 เอาละเราก็มาดูก่อนผมว่าแนวทางการเล่นการจัดทีมของตัวละครตัวนี้ต้องทำอย่างไรกันบ้าง และถึงจะสามารถผ่านด่าน 3-5 ได้แบบง่ายๆ ชิวๆ easy easy สำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็มาดูกันเลยโดยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผมสามารถทำ quest ของน้องได้ก็จะเป็นการปลดล็อก skin ปืนอีเวนต์ของน้องด้วยผม Kar98K ใน skin รายใหม่ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนคิดว่าเฮ้ยนี่มัน skin เก่าหรือเปล่าต้องบอกว่าอันนี้เป็น skin ใหม่ผมเพราะว่า skin เก่าเนี่ยมันคือกระบอกนี้แต่ว่า skin ตัวใหม่ที่อยู่ในอีเวนต์ part 2เนี่ยก็จะเป็น skin กระบอกนี้นะ โดยในส่วนของ skill ที่แนะนำใช้อันไหนก็ได้ผมเพราะแต่ละอย่างเนี่ยมันก็เพิ่ม damage คริเหมือนกันหมดแต่ถ้าเกิดว่าแนะนำที่สุดก็เป็น skill ตัวที่ 3 ของน้องเขานะ ในส่วนของแนวทางการเล่นของตัวน้องครับผมต้องบอกว่าสำหรับตัวละคร Kar98K เนี่ยจะได้ว่าเป็นตัวที่ damage มาแรงและไม่ต้องห่วงเรื่อง damage ผมแต่ สิ่งที่ต้องห่วงก็คือน้องครับผมจะยิงช้ามากและก็การเคลื่อนที่น้องจะต่ำมากแทบจะเดินแบบคลานกันเลยทีเดียวผมทำให้บางจังหวะเนี่ยเวลามอนมาเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะโดนล้อมตายได้แบบง่ายๆนะเพราะฉะนั้นแนวทางการบิวของน้องของผมหลักๆเลยให้เกิดว่าจะให้เล่นง่ายที่สุดสำหรับผู้เล่นมือใหม่เลยคือเน้นความเร็วการเคลื่อนที่เยอะๆเอาไว้ผมเพื่อให้สามารถหนีรอดได้เพราะน้องเนี่ยนอกจากจะเดินช้าแล้วผมน้องเลือดยังค่อนข้างที่จะน้อยมากๆโดนสะกิดทีเดียวก็แทบตายได้ง่ายๆนะขนาดเป็นมอนปกติทั่วไปนะเพราะฉะนั้นมอนบอสตัวใหญ่ไม่ต้องพูดถึงครับผมเปี้ยงเดียวเห็นหน้าก็ตายแล้ว ในส่วนของการเลือก buff ของน้องครับผมถ้าเป็น comp buff หลักที่แนะนำก็จะมี 3 ตัวด้วยกันผมตัวแรกก็จะเป็นตัว power อย่างน้อยๆควรจะมี power ที่ level 1 หรือ level 2ครับผมเพราะว่าเราอาจจะได้ยิงมอนผลักกระเด็นเราจะได้ลดโอกาสในการโดนศัตรูล้อมได้ดีขึ้นนะผม อันที่ 2 อันนี้ก็ควรมีเลยผมกับตัว Compass SMG หลักก็คือเรา kill ง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำการ kill ศัตรูได้ตัวละครจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นและยิ่งเพิ่ม damage ก็เป็นการ combo เอาชีวิตรอดของน้องแล้วก็ฆ่าศัตรูในการจบ wave ได้ทุก wave เร็วขึ้น อันที่3ครับผม Standard SMG ก็เอามา combo กันเหมือนเดิมก็คือทุกครั้งที่ reload อาจจะเพิ่มอัตราในความเร็วในการยิงครับผมก็ทำให้ปืนนี้เนี่ยจากที่มันยิงช้ากลายเป็นยิงแบบรวดเร็วเหมือนกับปืนกลเลย ในส่วนของ buff เสริมที่แนะนำครับผมก็จะเป็นตัว buff หลักของน้องเลยผม buff Bolt Rifle ทุกครั้งที่ยิงติดคริจากเราสามารถทำคริได้ง่ายๆด้วยการกด skill passive ของน้องครับผมก็จะทำการฟื้นฟูกระสุนทำให้มีกระสุนเรื่อยๆแล้วก็อันที่2 Revolver ทุกครั้งที่ยิงแล้วกระสุนเหลือน้อยจะยิ่งเพิ่ม damage เอาไว้สำหรับกรณีที่เอายิงบอสเลือดเยอะๆผมแป๊บเดียวบอสตายไวมาก อันที่3ผมเป็นตัววิ่งเร็วก็เหมือนเดิมครับผมเอาทำให้น้องสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นลดโอกาสในการโดนลุมแล้วก็อันที่4ผมเป็น buff เพิ่ม damage อันหนึ่งกับเป็นตัว Sun ทุกครั้งที่ทำการสังหารศัตรูได้ก็จะเพิ่มความเสียหายแล้วก็เพิ่มอัตราความเร็วในการลั่นนะผมเป็น stack ก็เป็น buff หลักของน้องที่แนะนำนะ โดยสำหรับการจัด buff ของน้องอันนี้ไม่ตายตัวผม อันนี้ก็เป็นแนะนำสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ต้องการผ่านน้องได้แบบง่ายๆ easy easy นะ ก็เวลาเล่นจริงครับผม ตัวละครที่เราได้นะมาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะ random นะ มันอาจจะไม่เหมือนกันทุกรอบนะ ในส่วนของการเลือกตัวละครที่แนะนำเนื่องด้วยน้องจะมีปัญหาในเรื่องของความเร็วในการยิงที่ช้าครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นตัว common พื้นฐานนะผมระดับ epic เนี่ยก็แนะนำ3ตัวนี้เลย เป็น PPKS 41 M16 A1 แล้วก็ Micro Uzi 3 ตัวนี้จะมี buff พิเศษผมก็คือเพิ่มความเร็วในการลั่นกระสุนทำให้น้องเนี่ยสามารถจ่ายกระสุน snipe ได้เร็ว แล้วก็จะ kill ศัตรูได้เร็วในการเคลียร์ต่อ wave แล้วก็จะได้เงินมาอัปเกรดตัวละครได้ค่อนข้างเยอะก็แนะนำว่าอย่างน้อยๆควรจะมีสัก 2 ใน 3 ตัวนี้นะในการจัดร่วมทีมไปด้วยนะเพื่อหลักๆก็คือเอายิงเร็วนั่นเองแล้วก็ซับตัวละคร class Legend ที่แนะนำก็จะมี 3 ตัวนี้เลย ตัว 1 กับตัว 2 ครับผม UMP 45 กับตัวซูโอมิเนี่ยหลักๆก็คือเอาเหมือนเดิมความเร็วในการลั่นกระสุนผมทำให้ลั่นแบบรัวๆเลยจ่าย damage ไวๆเคลียร์มอนเร็วๆ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือเพิ่ม damage คริครับผมตามนี้เลยสำหรับตัวที่แนะนำสไตล์ Legend นะ แล้วก็ถัดมาสำหรับการเลือกใช้งานตัว Fairy Buff ครับผม ตัวแรกเลยเหมือนเดิมลดจำนวนมอนเกิดเพื่อให้ผ่านง่ายสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ แต่เกิดว่าใครที่เชี่ยวชาญแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้ ตัวที่2Twin Fairy ผมอารมณ์เดียวกับ mod กล้ามเลย คือจะเพิ่มลูกปรายของลูกกระสุนทำให้ยิงเยอะขึ้น ลูกกระสุนเยอะขึ้นจ่าย damage เร็ว ตัวที่ 3 ผม Sniper Fairy เพิ่มความเร็วในการรั่นนะผมของตัวกระสุนยิงต่อเนื่องแอนิเมชันเร็ว ตัวที่ 4 ครับผม Warrior Fairy คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มแอนิเมชันในการยิงกระสุนให้เร็วขึ้น แล้วก็ตัวที่ 5 Combo Fairy เพิ่มปริมาณสูงสุดของลูกกระสุนนะผมไว้ combo กับพวก mod กล้ามก็จะยิ่งมีลูกเยอะขึ้นเป็นเท่าตัว เอาจริงๆเนี่ยการเล่นหลักของตัวน้องผมก็คือทำยังไงก็ได้ให้น้องวิ่งเร็วที่สุดครับผมแล้วก็ยิงเร็วๆเพียงแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นน้องของผมผ่าน 3-5 ได้แบบง่ายๆ easy easy นะแต่ในเรื่องของ step การเล่นในแต่ละ wave ล่ะมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพี่ลิงจะมาแนะนำในส่วนของ step ทีละ wave ทีละ wave กันนะ มาเริ่มกันที่ wave ที่ 1 เลยผม wave นี้เหมือนเดิมหลักการก็คือ kill ศัตรูให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็เก็บดาวให้ได้เยอะที่สุดเพื่อ reroll แรกของเรา เราจะได้เพิ่มโอกาสในการได้รับตัวละครในระดับ rare สูงขึ้น แล้วก็ปั๊มเลเวลตัวละครอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรจะขึ้นตัวละครสักเลเวล2ได้นะ ถ้าเกิดว่าดวงดีๆนั่นเองนะ โดยข้อระวังอย่างหนึ่งครับผมก็คือน้องจะเดินช้ามากและศัตรูจะวิ่งมาชนเราไม่หยุดเลยผมอย่าหยุดเดินถ้าหยุดเดินก็คือตัวแตกกันที พยายามล่อศัตรูให้เดินมาเป็นเส้นตรงครับผมเพราะว่าตัวปืนไรเฟิลเนี่ยมันมีความสามารถในการยิงเจาะเกราะ เวลายิงไปทีนึงเนี่ยมันจะโดนศัตรูได้หลายตัวพร้อมกันก็ประหยัดเวลาในการยิงด้วยในการเล่นนะ โดยสำหรับร้านค้า wave แรกที่แนะนำเลยครับผมเราควรจะมี buff กล้ามอย่างน้อยเลเวล1เพื่อให้ยิงลูกปรายออกมาเป็น 2 ลูกเพื่อนๆจะได้เคลียร์ wave ได้ง่ายขึ้นด้วยผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรผมพอได้ แต่ที่แนะนำอีกอันหนึ่งก็คือมีตัว Standard SMG ด้วยสักเลเวล1เลเวล2เพื่อให้เพื่อนๆนะผมสามารถreload ยิงวิ่ง แล้วเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้เร็วขึ้น ก็จะเคลียร์ wave ได้ง่ายขึ้น เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมี standard SMG สักเลเวล3เลเวล4เนี่ยก็เคลียร์ง่ายเลยนะเพราะว่าเราจะใช้เทคนิคในการ reload นะผมก่อนมอนมาเพื่อให้เราได้ buff ของตัว SMG เพิ่มความเร็วในการลั่นกระสุนแล้วก็วิ่งเร็ว ก็จะสามารถวิ่งหนีมอนทัน แล้วก็สามารถเคลียร์มอนทันด้วยในเวลาเดียวกันนะแต่อาจจะรู้สึกว่าหนักใจนิดนึงไงช่วงแรกมันจะรำคาญหน่อยผมก็คือมันจะ reload ช้านิดนึง ในส่วนของร้านค้า phase 2อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้กล้ามมา ผมก็ควรจับกล้ามได้แล้วผมให้ได้เป็นขั้น1ก็เพื่อทำให้ลุย wave 3ง่ายเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีกล้ามเลยเนี่ยบอกเลยว่าตอนเข้า wave 4แล้วบอสมาจะยิงไม่เข้าเลยผมบอสมันจะถึกโคตรๆเพราะฉะนั้นการเพิ่มลูกปรายให้กับลูกกระสุนก็จะยิ่งทำ damage ได้ดีขึ้นนะ ในส่วนของ wave ที่ 3 ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากครับผมยิงเรื่อยๆเก็บในส่วนของตัวดาวให้ได้เยอะที่สุดแต่เกิดว่าช่วงนี้หลายๆคนก็น่าจะเริ่มเก็บในส่วนของตัวพวก buff รองกันได้แล้วผมอย่างเช่น buff Bolt Rifle ของตัวน้องที่ยิงแล้วมีโอกาสรีกระสุนทำให้เราสามารถยิ่งจ่าย damage ได้ดีขึ้นไปอีก ในส่วนของการซื้อลัก Fairy ผมใน wave 3 ก็เรียกได้ว่าพยายามเป็นตัวที่พี่ลิงแนะนำครับผม1ใน 5 ตัว แต่ถ้าเกิดว่าตัวหลักๆ ก็แนะนำเป็นตัว Warrior Fairy ผมกับตัว Fairy ที่ถือปืน Bolt Rifle 2 ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เพื่อนๆผมสามารถเคลียร์มอนได้ค่อนข้างเร็ว หลังจากนั้นนะผมในช่วงของ wave 4 ขึ้นมาจนกระทั่งถึง wave 10เหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นช่วงของการฟาร์มเพื่ออัปเกรดเลเวลตัวละครแล้วก็ตามเก็บ buff ต่างๆ อย่าลืมอัพเลเวลตัวละครให้สูงๆเข้าไว้ด้วยผมเพื่อเพิ่มโอกาสในการออกตัวละครระดับ Legend นะผมเพราะว่าตัวละครน้องเนี่ยของสายKar98K เนี่ยจะเก่งก็ต่อเมื่อตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นระดับ Legend นะก็พยายามขึ้นไปให้ได้เร็วๆผมโอกาสในการ reroll แล้วก็เจอตัวละคร Legend เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะ แต่ที่สำคัญหลักๆหนึ่งก็คืออย่าลืมเก็บ 3 ตัวละครที่พี่บอกว่าเพิ่มความเร็วการลั่นกระสุนไปด้วย เพราะว่าช่วงหลังมอนจะมาถี่มาก แล้วมันจะมาเยอะจัดๆเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผมยิงกระสุนช้ามันจะเคลียร์มอนไม่ทันแล้วโอกาสโดนล้อมตายก็จะค่อนข้างสูงรวมถึง ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยใครที่เก็บ buff ตัว Compass SMG ผมสักขึ้นเลเวล2ได้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าชิลและเพราะเพื่อนๆเวลา kill ได้เนี่ยก็จะยิ่งวิ่งเร็วผม แล้วก็เพิ่มความเสียหายมากขึ้นทุกครั้งที่ทำการ kill ก็ถือว่าของดีของเด็ดที่เหมาะเลยสำหรับการเอาไว้ combo กับตัวละครตัวนี้นะ ในส่วนของการเล่นน้องในช่วง wave หลังๆครับผมก็คือ wave 10 11 12 ก็มีเพียงแค่อย่างเดียวผมก็คือเวลาเดินอย่าไปเผลอเดินชนมอนตอนมอนเกิด สิ่งเดียวที่ต้องระวังก็คือบางทีเนี่ยเวลาเราวิ่งเร็วเกินไปมันจะมีปัญหาก็คือมอนมันจะสแปมดักหน้าด้านหน้าผมแล้วถ้าเกิดว่าใครเผลอแบบเดินวืดเกินไปเนี่ยแล้วไปอยู่ตรงที่มอนเกิดเนี่ยเนื่องด้วยตัวน้องอย่างที่พี่ลิงบอกเลยว่าเกราะมันน้อยตัวมันบางครับผมบางคนอาจจะใส่สายเลือดมาหน่อยก็จริงแต่ว่าถ้าโดนชนทีนึงก็คือเกราะหายเลยนะโดน2ทีก็คือไปหวันเลยนะแล้วยิ่งเป็นตัวใหญ่ทุบทีเดียวนี่โอกาสตายค่อนข้างสูงเลยผมถ้าเกิดว่าใครที่บิวตัวละครมาไม่ค่อยแน่นแต่ถ้าเกิดว่าใครที่บิวแน่นแล้วพอมาถึงตรงนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะยืนเฉยๆเลยก็ได้นะเพราะว่าน้องยิงค่อนข้างไกลผมก็ยืนเฉยๆ reload reload ยิงเรื่อยๆศัตรูก็แทบจะเดินมาไม่ถึงตัวน้องเลย และก็ครับวันนี้ผมสำหรับการรีวิวเทคนิคในการจัดทีมเพื่อผ่านตัวละครKar98K ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่รู้สึกว่าcontrol ตัวละครไม่ค่อยเก่งครับผมอาจจะโดนชนปุ้งเดียวตายแต่ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านได้ของรางวัลก็คุ้มค่าแน่นอนผมเพราะว่ามี skin อีเวนต์ girl front line ของตัว Kar98K ให้แบบฟรีๆเลยก็แนะนำว่าสายเก็บคอลเลกชันอ่ะยังไงก็ต้องเล่นตัวละครตัวนี้ให้ผ่านได้นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะ และสวัสดีต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปีปี